แล้วสวัสดีนะครับ ครัวลุงเด่น Family สวัสดีจ้าผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะ
ขับรถมาเจออะไรไม่รู้เนี่ยแปลกมาก
เป็นว่า
มันมีนักขนาดเลย มาไฟเหรอ
ไม่รู้เป็นลูกอะไร
ไปมาซื้อน้ำแข็งหน่อย มาซื้อน้ำแว่นซื้อน้ำแข็งครับ เราจะไปพักอุทยานกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ อยู่ที่ ไม่รู้ว่าที่ไหนพี่น้องขับรถมาไกลพอสมควร ไกลมากเลยแหละ นี่ เข้าในเขตป่าครับ ระหว่างชุม
ลูกปุยอะค่ะ อันนี้พี่ไม่ชิมเดี๋ยว
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ได้
อันนี้เอาไปทำอะไรกินนะครับอย่างนี้
กินข้างในมันค่ะมันเป็นผลไม้ของพังงาค่ะพี่
เป็นผลไม้ของจังหวัดพังงาอ๋อ ขายยังไงนะครับนี่
อันนี้ช่อละ50ค่ะ
เฮ้ยเหมือนมังคุดเลยครับ
ใช่มัน
เหมือนลูกไฟ
เหมือนมะไฟ
ใช่แต่รสชาติจะหวาน
ลองชิมดูหน่อยสิ
ขอชิมหน่อยนะ
อันนั้นอะไรครับ
ลูกหยีค่ะ
เป็นยังไง
อร่อยอร่อย
ฮะ
อร่อยมากเอา
เฮ้ยนะชิมหน่อยดิอ่ะอุ้ยแมว แมวขาว เดี๋ยวมันชื่ออะไรนะครับนี่
ลูกปุยค่ะ
ลูกปุย
ใช่ถ้าว่าภาษากลางจะเรียกลังแข
อร่อยไหม
ร่างแข
ค่ะ
ภาษาเหนือนี่ไม่มีเนาะ
ไม่มี
<laughs> อร่อยนะ
อืม
เห็นขายต้นเป็นยังไงเป็นเครือหรือเป็นต้นครับ
มันเป็นต้นแล้วก็ขึ้นเหมือนกับพวกลองกองอะไรแบบเนี้ยค่ะขึ้นตามลำต้นตามกิ่ง
อืม
หวานหอม
อร่อยออกอืม
เก็บเอาแบบเก็บเอาแบบตัวไหนแบบเก็บได้นานหน่อย
อะไรแบบนี้เพิ่งเก็บมา
อืมเอาแบบนี้ค่ะ
อร่อยแปลกเนาะ
เมื่อน้ำแข็งกี่บาท
น้ำแข็ง
น้ำแข็งยังเป็นแบบจากตัวเองจะเอา5 บาท10 บาท
10 บาท มี
เนี่ยนี่ลูกปุยมาเอาลูกปุยนี่ไปด้วยลูกเล็กลูกอะไรนะลูกปุยปุย
อันไหนเก็บใหม่นะครับนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยเธอ
อืมเอาไปฝากแม่เขาตัวก่อน
มันเก็บได้ประมาณกี่วันนะครับเนี่ย
5 วันได้5-6 วันได้
เออนั่นนะพอดีพอดีพอดี เอาสอง
เอาสองอันเนาะ อร่อยดี เพิ่งเคยกินแล้วเขาขาย
แล้วไปปลูกทางเหนือมันจะขึ้นไหมคะเนี่ย
ต้นอยู่ใกล้ๆต้นใกล้ๆมีไหมครับ
น่าจะขึ้น ต้นอยู่ในสวนหมดเลยค่ะ
อ๋ออยู่ในป่าเนาะ
ค่ะ
นี่พี่น้อง
อืม
ลูกปุย ของดีของจังหวัดพังงา
ค่ะไม่เคยเห็นเนาะแปลกมากเลย
เพิ่งเคยเห็นอร่อย หวานหวาน
อร่อยด้วย
หวานหวานหอมหอมเปรี้ยวนิดๆแต่ว่ามะไฟก็ไม่ใช่
เปรี้ยวนิดๆมันเลยอร่อย
มัดละ50 บาท
โอเค
มัดละ50 บาทแต่ถ้าซื้อ3 มัด100 เดียวนะ
<laughs> แม่ค้า <laughs> แม่ค้าแม่ค้าหัวร้อยใหญ่เลย
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่นะ เอาเลยสองอัน
อ่ะ
ของดีของดี ไม่คิดว่ามันจะอร่อยอย่างนี้นะ
อืม
เห็นเขาขายเต็มอยู่
ขายเต็มข้างทางเลยก็เลยแบบเออ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะมาทำดูนี่อันนี้ ลูกหยีลูกหยี อันนี้อะไรลูกยีอ่ะหยองลูกยีเนี่ยนะ
นี่เจ๊ลองชิมได้รสชาติคล้ายๆมะขามหวานอันนี้เป็นของป่าต้นจะสูงมากเลย
รสชาติคล้ายมะขามหวานอันนี้นี่ถุงกี่บาทครับ
ใช่ อันนั้นถุงละ100
โอ้แพงนะอันนี้เนาะ
ใช่ใช่
ลองชิมดู
แพงกว่าโอ้ ที่ว่าหยองลูกยีอันนี้เหรอครับเนี่ย ชิมดูนะ มะขามเหรอ
ใช่ไหมเหมือนไหม
นะคะ
มันเป็นมะขามเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นลูกหยีต้นมันจะสูงสูงอ่ะเขาต้องใช้คนทอยมาแล้วก็เอากิ่งลงมาทีละกิ่งทีละกิ่ง
แล้วเขาไปทำอะไรกินครับ
กินสดๆเลยจ้ะ
กินอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
เอาซื้อเลย
แปลกดิไอ้มัน
ให้น้องเขาชิมได้
เออ ถ้าคนเหนือกินแบบรู้จักหน่อยมะกอมกันในมะคอมไหมมะคอมมันสุกอ่ะแต่มันกินกันไปครั้งแรกรสชาติคือมะขาม พอเราชิมดูอ่ะขออนุญาตชิมไปอันนึงได้อยู่เนาะ
ได้ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวถุงละเม็ดนะ เดี๋ยวกินที่สองถุงคนมาซื้อนี่เขาจะขาดทุน จริงไหม
ขอชิมหน่อย มาชิมของเขาเฉย
อืมอืม
ไม่เป็นไร
อ่ะ
แปลกดีเนาะผลไม้ทางใต้
งั้นเดี๋ยวดูหน่อย
มันเสียไหมตัวเองเอาตัวเองจะอาจจะเสีย
เออมันเสียมั้ง มันเสีย
ในออนใหม่
เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดไปปลูกได้ไหมเนี่ย ลูกโต
มีลูกไหมเนี่ย
กำลังท้องอยู่ตอนนี้
กำลังท้องเหรอ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแกะให้ดูหน่อยอันนี้ เดี๋ยวช้าๆอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้นกล้องมันโฟกัสไม่ทันเออเนี่ยอ่ะ คล้ายๆกับมะขามอยู่ข้อหนึ่งแต่กินไปแล้วอมไปแล้วมันหวานๆเปรี้ยวๆ
อืม
หืมเนี่ยหันทางนี้
อืม
เป็นยังไง
เปรี้ยว
มะขามไหม
อืม
ตอน
แต่ว่า มันจะมีกลิ่นหอมไม่ใช่มะขามแต่รสชาติเหมือนมะขาม
ตัวเองเคยกินอะไรแม่ลูกหยีที่เขาทำเป็นกล่องที่ว่ามีคลุกน้ำตาลคลุก เกลือที่เขาทำเป็นกระปุกขายตาม
ทำไมเขาทำเป็นกระปุกทำไมมันถูกกว่าไอ้ซื้ออย่างเงี้ย
มันคนละแบบกันนะเป็นลูกเล็ก
อ๋อ
เหมือน
อันนี้ลูกใหญ่
เวลากลิ่นมันจะเหมือนกล้วยที่ดำๆอ่ะกล้วยที่เขาเอาไปกวนเหรอ
พี่ว่าเออคล้ายๆกับกล้วยกวนพี่ว่ามันคล้ายๆเนยบักกอมอ่ะบักกอมคนเหนือเนยบักกอมที่มันสุกมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสีดำๆนะกินมันจะทีหลังแต่ว่าความกินที่แรกนี่มันจะเปรี้ยวเหมือนมะขาม มันก็แปลกดีอันนี้บ้านเราไม่มีเนาะ เขาบอกสูงมากต้องสอยมาทีละอัน
อร่อยอร่อย
เอาไหมไม่เอาเลย
เอาไปฝากคนบ้านเรา
ฮะ
เอาไปฝากคนบ้านเรา
แล้วแต่เธอจะเอาก็เอาเลยเก็บได้นานไหมครับ
นานอยู่ค่ะ
เอออ่ะ
เอา
เอา
แปลกดี
ฮะ
ไปฝากคนบ้านเรากิน
เอออ่ะ ผู้จัดการส่วนตัวมาเจออะไรก็เอาหมดแล้ว ลุงเด่นเข้าสิงหรือเปล่า คืออันนั้นผมยังไม่ได้ชิม
ก็ยังไม่ชิมเลย
<laughs> ไอ้ที่ชิมไปแล้ว ไอ้ที่ชิมไปแล้ว
ลองนี่นะ
เออ
จ้ากำลังท้องเหรอ
เป็นเท่าไหร่เป็น210 บาทเนาะแปลกดีนะ ผลไม้ประจำจังหวัดพังงาครับพี่ดู
แล้วก็หากินยากนะแบบเนี้ยแถวบ้านเราไม่มีขายเลยเนาะ
เหมือนมะไฟ ก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่เชิง อันนั้นลูกหยีน้องไฟยังซื้อ
ซื้อวันแปลกจะเอาไปให้ที่บ้านกิน
หยองลูกหยีอย่างเงี้ยนะ เขาบอกข้างหน้านี้มีร้านสะดวกซื้อ เส้นทางจากมันเป็นพังงาไปสุราษฎร์ครับเป็นเส้นสายที่ริมทะเล ตอนเรามาเราไปวิ่งเส้นหนึ่งเรียกพังงาแล้วก็เข้าภูเก็ตตอนนี้เราออกจากภูเก็ต แล้วมันจะเลาะทะเลแล้วจะไปขึ้นที่สุราษฎร์คือคืนนี้เราจะไปพักกันที่อุทยานเขาสก
เขาสก
เส้นทางไปนี่สวยมากโอ้ยทำไมฝนตกเหรอ
เหมือนจะเป็นฝนนะแล้วอากาศเย็นด้วย
ก็พูดก็แผนไหมให้เขาเห็นนิดนึงก็ได้ เนี่ยมันเหมือนเราดูข้างทางไป มันแบบโอ้ยมันเป็นป่าเหมือนกันเนาะแต่พังงาเนาะ
ป่าใหญ่ด้วย
เป็นป่า เป็นต้นไม้ก็ใหญ่ด้วยป่าใหญ่ครับ
ไปเดินทางกันเลยค่ะ
ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงจะถึงอุทยานเขาสกนะครับเราก็จะเก็บเส้นทางการเดินทางให้เพื่อนๆได้เห็นเขาบอกมีร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวแวะร้านสะดวกซื้อแล้วซื้อของการเดินทางของเราตอนนี้ ฝนตกครับ จะไปนอนอุทยานฝนตกเฉยเลย แล้วข้างงานมืดตึ๊กตือเลยครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็เป็นประสบการณ์ของนักเดินทางครับฝนตกเราก็ไม่กลัว เพราะเรานอนในรถ ไม่ได้ไปกางเต็นท์ครับนี่ฝนตก
อากาศดี
อากาศจริงๆแต่ที่นี่อากาศดีจริงนะ ฝน 8แดด4ครับที่ทางใต้ ฝนนี่จะตก8 เดือนนะครับ ไปก็ค่อยๆขับรถไปกันเรื่อยๆครับไม่รีบครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าแต่ว่าอาจจะชื้นๆแฉะๆหน่อยนะถ้าไปแคมปิ้ง จะจุดเตาได้ไหมล่ะผู้จัดการ
กันนั่นน่ะสิคะ
ลุงเด่นว่าจะมีเมนูเด็ดซะหน่อย
วันนี้ขอเปลี่ยนเป็น <laughs> เบื่ออาหารทะเลแล้วขอเปลี่ยนเป็นแบบ ลูกทุ่งแบบ
คือตอนนี้ผู้จัดการเมื่อกี้แวะตลาดนะนี่ผู้จัดการบอกไม่เอาทะเลได้ไหม กินทะเลมาหนุหนำ
อยากกินปลาร้าผักนึ่ง ปลานึ่งอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ปลาทะเลนึ่งได้ไหม
ได้ปลาทะเลได้อยู่แต่ว่าไม่ใช่
แต่ว่าต้องมีแจ่วเนี่ยต้องมีปลาร้าให้เขากินนะตอนนี้เขาไม่มีแรงเดินครับผู้จัดการ ถามจะกินกั้งไหมเอาปลาหมึกไหมเอากุ้งไหม ไม่เอาไม่อยากกินอาหารทะเลเขาบอก
กินเยอะเกินอ่ะ
ผู้จัดการพอแล้วครับสำหรับทริปการเดินทาง10 กว่าวัน กินอาหารทะเลมาตั้งแต่อยุธยา
ขอกินตำแตงก็ได้ตำถั่วก็ได้อะไรก็ได้ กับข้าวเหนียวร้อน
พรุ่งนี้เช้าก่อนจะทำน้ำพริกให้กินงั้นนะ ซื้อมะเขือเทศตำน้ำพริกมะเขือน้ำพริกปลาร้าพวกนี้ผักเยอะๆหุงข้าว
เนาะ กินแบบนั้นน่าจะอร่อยมากแล้วตอนเนี้ย อุ้ยพอแล้วน้ำลายไหล
กินกับสตอเมื่อกี้ซื้อสตอมาอีกพวงหนึ่งมันเริ่มเทิมเลย มาตะ120 ฝักนะ
มีใครเห็นด้วยไหมกินน้ำพริก <laughs> ไม่เอาทะเลแล้วนะ
แต่ว่าขากลับเราต้องแวะชุมพรนะครับแวะประจวบนะครับ
แต่ขากลับเราจะซื้ออาหารทะเลไปฝากคนที่บ้านฝากพี่น้อง
ครับ
คนที่บ้านด้วยเนาะฝากนาเล่ฝากทุกคนละค่ะ
ไปพี่น้องฝนก็ตกก็ค่อย ขับกันไปครับใจเย็นๆเขื่อนรัชประภาอุทยานแห่งชาติเขาสก นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอตะกั่วป่าครับ ถ้าเลี้ยว ซ้ายนี่ก็ไประนองนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 401
เราจะไปทางสุราษฎร์
ครับ ถ้าเรานี้เราจะเลี้ยวไปทางสุราษฎร์ครับ มันบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเมื่อกี้
หัวค่ะ
<laughs> ฟังไม่ทัน นี่ตะกัวปลา ถ้าอ้อมมาทางนี้ก็เป็นทะเลเลยนะทะเลจังหวัดพังงา
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 401 อีก 26 กิโลเมตร
โอ้จะถึงกี่โมงเนี่ย ตอนนี้
26
17:23 กิโล เขื่อนรัชประภานะครับอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับเราจะไปอยู่ตรงนี้แหละ
ไปไป
ไปสุราษฎร์145ชุมพร333 330นะ ก็ถนนฝนตกหน่อยครับก็ ค่อยๆไปแล้วกันน้ำมันรถเต็มถังน้ำแข็งเต็มถัง ขาด อันนั้นหน่อยไม่มี พยายามหาเซเว่นอยู่ไม่มี
ขาดกระป๋องนะ
ขาดน้ำดื่มให้ลุงเด่น สัก2กระป๋องยาวๆก็พอดีแล้ววันนี้ นะไป ฝนตกหนักมากพี่น้อง
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เปิด
ฝนตกเขาไม่ให้จอดเหรอ
จอด ติดช้างป่าเหรอ
อุ้ยมันออกมาหากินอย่างนี้เลยเหรอแบบเขาเลี้ยง
ฝนตกโอ้นี่มีร้านค้าฝนตกหนักมากเลยพี่น้อง จะไปพักอุทยานยังไง <laughs> ฝนตกขนาดนี้
อืม ตกแรงมากเนาะ
ฝนตกระดับ4ระดับ5เลยครับ เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ในองค์การบริหารส่วนจังหวัด
เฮ้ยช้างออกมากินข้าวอ่ะ
คือตอนนี้ภารกิจของผมฝนตกผมก็ต้องลงซื้อครับ ผู้จัดการขอตังค์หน่อยสิ
อุ้ยแมวสวยด้วย
ตังค์มา
อ่ะ
เกิดมาเป็นช้าง
ทำไมเหรอ
โอ้โหเรือเพียงแค่สองสายพันธุ์
มันเป็นอะไรไม่มีอ่ะ
มันไม่มีที่เราต้องการอ่ะ
อ๋อ
มันมีแต่สีเขียวกับสีแดง เราจะเอาสีทอง สีเขียวมันก็กินแล้วมันแห้ง สีทองผมว่ามันเปรี้ยวไปเอ้ยสีแดงผมว่ามันเปรี้ยวไป
ใช่
ผมจะเอาสี เสือนี่อะไร ไม่สี
อ่ะ ไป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 
ไม่มีก็ไม่ต้องกินละ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องที่สุดเลย
เดี๋ยวแอบกินของคนอื่นเอา
เดิม
<laughs> โอ้โหเราจะไปพักอุทยานยังไงเธอดูสิ รถจะต้องติดลมในอุทยานหรือเปล่ามันแบบ มืดหมดแล้วอ่ะ นี่ครับชีวิตนักเดินทาง ก็ต้องมีฝนบ้างมีแดดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
มาทางใต้ก็เจอฝนเนาะ
แต่ว่า ลุงเด่นชอบฝนอย่างนี้แหละ เย็นดี ดีกว่าเจอร้อน
โอเค
ถ้าเจอร้อนก็แค่กิน
มีอะไร อ๋อ
ไม่แรงเลย
นั่งตากแดดได้ทั้งวันเลยใช่ไหม
เหลืออีก 16 กิโลครับจะถึงเป้าหมายเราถึงที่หมายเรา
โอเค
ไม่มีเซเว่นเซบอกเซบอกเซเว่นอะไรเนี่ยแถวเนี้ย
น่าจะมีอยู่แต่ยังไม่ถึง
เดี๋ยวอีก16 กิโลถ้าเลี้ยวเข้าไปในอุทยานก็จบแล้วนะ
ก็นอนเลยดีพักผ่อน
โอเคอู้ทะเลหมอกลงจัดเลยดูดิ
มาสวยมากเลย
หมอกเลืออะไรไม่ลงจัดมากเลย
หมอกค่ะไอ
ดูนี่เนาะ ฝนตกแรงมาก มืดนะครับตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงเนี่ย 17:45 น.พี่น้องเดี๋ยวให้ดูข้างนอกหน่อย นี่อาจจะมีเสียงลมหน่อย ดู น่าเที่ยวขนาดไหน สวยมากครับ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับแต่มันดูมันสวยมาก โอ้แม่เจ้า สวยมาก ดูนู่น เธอแล้วฝนมันเริ่มหยุดเราดูแสงดิ
สวยเนาะ
โอ้โห เอาโดรนขึ้นบินนี่ ต้นปาล์มเหรอเนี่ย
คิดว่าภาคใต้จะมีวิวแบบนี้
สวยมาก ฮะ สวยมาก โอ้สวยฝนหยุดนะครับ
อากาศดีด้วยลุงเด่น
ก่อนหนึ่งที่พักเรา
อากาศเย็น
เนี่ยไม่ต้องเปิดแอร์ก็หนาวแล้วเนี่ยแย่งผ้าห่มกันแล้วเนี่ยนี่ครับ บ้านตาขุน จะไปสุราษฎร์130 โลครับไปอำเภอพระนม50 โลแต่ว่าติดใจนี่แหละวิวนี่แหละ อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับดูโอ้ตอน5 โมงเย็นครับพรุ่งนี้เช้านี่ถ้าแดดออกนะครับจะสวยมากบอกไว้เลย ทะเลหมอกจะคลุมไปหมดแล้วครับแถวเนี้ย ถ้าดูในรถนี่ดูผ่านฟิล์มอาจจะไม่สวย โอ้แต่ข้างในนั้นสวยสวยเลย ถ้าดูตาเปล่านะครับจะสวยมาก นี่โอ้นี่เป็นสวนปาล์มหมดเลยเหรอครับนะ แล้วทางนู้นมันจะมีแสงหน่อยมันจะสวยมากเธอจุดชมวิว
โอ้โห
ฮะ วันนี้
มีอย่างนี้ด้วยเหรอลูกเด่น
อันนี้อะไรเนี่ย
เหมือนภาพวาดเลยอ่ะ
จุดชมวิวครับพี่น้อง โอ้โหมันแบบ สวยมาก
เหมือนอยู่บนสวรรค์อย่างเงี้ย
โอ้ตรงนี้สวยจริงอะ จังหวัดพังงาครับ
อืม
โอ้จุดชมวิวก็มีนิดเดียวแต่ว่า <laughs> แค่รถจอดก็คุ้มแล้ว โอ้แสงเริ่มมาแล้วนะพี่น้องนี่ข้างบนนี่ก็เป็นทะเลหมอกให้เราได้เห็นโอ้แต่จุดชมวิวสวยมาก ไม่จอดแล้วมันจะค่ำครับเพราะว่าตอนนี้ 15:00 17:57 น.ครับจะ18 นาฬิกาแล้วเราต้องรีบไปหน่อยเดี๋ยว กว่าจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่อะไรโอ้ดูข้างหน้านั่น ครับ2 กิโลถึงอุทยานเขาสกครับฝนหยุดพอดีพี่น้องก็เป็นความโชคดีของเราตลอดเลยนะ
ทางลาดชัน
ทางเราชันมาก
โอ้โหหินก้อนนี้
นะ
ไม่สวย
นี่คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาสก
เลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วเนี่ยครับที่นี่เจริญมากพอเลี้ยวเข้ามาในซอย นักท่องเที่ยวฝรั่งเต็มเลยแล้วก็มีโรงแรมมีเกสต์เฮาส์มี
ค่ะ แหล่งกินแหล่งเที่ยวเยอะเลยค่ะ
นี่ก็เป็นบาร์ฝรั่งเต็มเลยครับเนี่ยฝรั่งก็เดินไปกันเนี่ย เป็น ทางมาไม่คิดว่าจะมี ใครมานะนึกว่ามันจะมีเราสองคนที่หรือว่าในอุทยานจะเต็มนะ เดี๋ยวซื้อผักซื้อปลาหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้ไปซื้อเครื่องดื่มร้านนั้นแพงมากเลย กระป๋องละ70 บาทมีที่ไหนลองถามร้านนี้ดูสิ พี่จะไปคืนนะ ร้านนี้ขายถูก <laughs> ร้านนี้ขายถูกมากไอ้เมื่อกี้ไปซื้อแพงมาก65ปกติ ก็ขวด65ปกติแต่เราที่เราไปซื้อ
80
75พระเจ้าจอร์จโดนพี่โดนต้มเละเลย ต้มจนเปื่อยเลย
สงสัยเขาเห็น
ผักบุ้งเอาผักบุ้งนี่
นี่เหรอ
รีบๆหน่อยไป เราอาจจะไม่ได้กินก็ได้วันนี้เราอาจจะได้กินเนื้อย่างแหละเราไม่ต้องซื้อไปเผื่อเยอะ ต้นหอมเผาข้าวพงกะเพราเอามีไหมสลัดนงสลัดแหน่
เอาต้นหอมไหมคะต้นหอม
ต้นหอมมีแล้ว ขึ้นช่าย นี่ใช่ไหมอย่างนี้ขึ้นช่ายเอาไหมเอาไปทำอะไรไม่รู้นะ กะเพราเอาไหม
เอาไปทำอะไรกะเพรา
ไปหามะเขือเทศหน่อยเพื่อตอน
ผักชีเอาไหม
ไม่เอาเอาพริกนี่ไปตำน้ำพริกพรุ่งนี้อะ
ต้นหอมเอาไหม
ไหม เผื่อน้องไฟอยากกินตำน้ำพริกไงพรุ่งนี้
พริกมีเยอะนะ
มีเอางั้นไม่เอาเธอเอามะเขือเทศให้หน่อยนี่
หลอกไม่ได้
ลุงเด่นโดนต้มมาที่นี่ ราคาปกติ60 บาท
ค่ะ
ไปซื้อเมื่อกี้70แล้วเสือกซื้อมาเยอะด้วย
เขานึกว่าลุงเด่นเป็นนักท่องเที่ยวแน่นอนเลย
หน้าตาเหมือนฝรั่งเลยไงเนี่ย
เออไว้เป็นคนจีนไง
นี่เอา
ตาตีไง ตาตี
นี่เหรอจีนเหรอ
<laughs>
จีนอะไร เสียหมาเลยโกงไปตั้งเยอะเลยอ่ะ
เสียคนเลย
เสียหมานะไม่เสียคนหรอก
ว้า
คน
เอ้า
หลอกคนมันช้ำจนหดหู คือเราชอบทำบุญนะแต่เราไม่ชอบให้ใครมาโกงเราเยอะขนาดนี้ ไม่โกงประมาณ6-7โกงไม่ขวดยังไงพูดง่าย
ไม่เป็นไรหรอก
ๆ ดูดิเกสต์เฮาส์เขามันราคาอย่างกับไปกินพัทยาเว้ย เมื่อคืนเราไปกินขวด100วันนั้นเรากินขวด 130เราก็ยังกินไม่มีปัญหาแต่นี่ร้านชำนะ
130
อีก500 เมตรวิ่งตรงต่อไป
โอ้ดูดิข้างในมันเจริญเนาะ
ย่านเที่ยวหมดเลยค่ะนี่
มันมีอะไรข้างในนี้เหรอ
คือตอนเราขับรถเข้ามาเรานึกว่าจะไม่มีแบบนี้เลยเพราะว่ามันเป็นป่าดอยเนาะลุงเด่นเนาะ
ใช่ ลูกข้างในนี่มินิบาร์มีหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง
โอ้โห เออ เออโดนหลอกละ
ไม่คิดว่า จะมีอย่างนี้ในนี้
ดูหน้าคนโดนหลอก
ร้านขายของชำเล็กๆติดถนนแบบ ไม่อยากจะเชื่อขายให้เรากระป๋อง70
เธอก็ต้องภูมิใจว่าเธอเป็นนักท่องเที่ยวเพราะว่าเธอเป็นคนชาวต่างชาติ
พอเข้ามาข้างในนี่ร้านใหญ่ใหญ่ดีดี ราคาปกติไปได้ไหมเธอ
โอ้โหได้ได้ได้ค่อยๆไปได้ไหม
ถ่ายตรงนี้ไม่ต้องถ่ายพี่อย่างเดียวก็ถ่ายเห็นเส้นทางการเดินทางของเราเลยสิ
อ่ะดีดี มาชี้มาทางเราอีกนิดนึงได้
เขาก็น่าจะ
เขาเบื่อหน้าลุงเด่นแล้วใช่ไหม
นี่ ทางเราเลย
มีร้านขายยามีอะไรเรียบร้อยเลยลุงเด่น
เจริญเนาะ
อืม
ที่นี่มันมีอะไรน่าสนอย่างพรุ่งนี้ต้องอยู่กลางวันต้องลงมาลุยหน่อยต้องถามเจ้าหน้าที่เขาเลยว่ามันมีอะไร ในซอยเนี้ย
โหเนี่ยเข้ามามีรีสอร์ทมีร้านอาหารใหญ่มากลุงเด่น
ฝรั่งก็รู้ที่เที่ยวกว่าคนไทยอีกเนาะ เรายังไม่รู้นะบ้าง
อุ้ยน้ำขึ้นนะเนี่ยน้ำอุ้ยน้ำเยอะเลย ฝนตก แล้วบรรยากาศวิวสวยมากลุงเด่น นี่
เขาสก เลฟเลฟรีสอร์ท
เขาน่าจะมีแบบสไตล์ออฟโรดมีอะไรอย่างข้างในหรือเปล่าลุงเด่นฝรั่งถึงมาอย่างเยอะ เนาะ
แปลกดีเนาะ
มันเป็นภูเขามันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งตรงต่อไป
อืม
เขาสุกแลมโบ้ร้านอาหาร
สวยมากนี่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 
เป็นแบบบาร์ฝรั่งหมดเลยครับมีแต่นักท่องเที่ยวฝรั่ง
โอ
มั้นต้องมีอะไรที่ดีมากแหละ
นี่อะไรนี่ข้างนี้แหละนี่น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เข้าไปเนี่ยมีเยอะเลยลุงเด่น
ดูนักท่องเที่ยวเพียบเลยครับ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
200 เมตรเลี้ยวซ้าย
โอ้บรรยากาศ
โอ้นั่นไงถึงอุทยานละ เจออุทยานนะครับอุทยานแห่งชาติเขาสกครับ โอ้ข้างในมันมีอันนี้หรือเปล่ามันมี
มีอะไรลุงเด่นมีปลั๊กไฟมีอะไรอย่างนี้เหรอ
มีสระว่ายน้ำ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เอ๊ะถึงแล้วค่ะ
คนละ40 บาทถ้านอนในรถ
อืม
คนละ40 บาทถ้ากางเต็นท์ไม่ได้ถามเท่าไหร่แต่เขาบอกถ้านอนในรถอ่ะ40 บาท
อ๋อค่ะก็โอเคอยู่นะคะ
ก็80 บาทครับ
แล้วครับไปจอดตรงไหนคะที่จอด
เขาบอกจอดตรงนี้มันมีห้องน้ำ
อ๋อ
เขาบอก ก็เลยถามเจ้าหน้าที่เขาว่าแล้ว แล้วอะไรนะ
ใช้ไฟใช้อะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามเรื่องไฟไฟเรามีเยอะเราถามว่าแล้วทำไมนักท่องเที่ยวเขาเยอะ
อ๋อ
เขาบอกว่า ฝรั่งมันมาเที่ยว อะไรมาเที่ยวเขื่อนมากลางคืนไปดูเขาส่องสัตว์
อื
มีหลายอย่าง
ม
ตรงนี้นะเขาบอกร้านสวัสดิการ ให้จอดใกล้ๆห้องน้ำก็จอดใกล้อะไรได้เลย ศูนย์บริการท่องเที่ยวสวัสดิการอยู่ตรงไหนวะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ตรงนี้หรือเปล่า
ลานกางเต็นท์ตรงนี้ โอ้โหร้าน น้ำแรงมากลานกางเต็นท์ร้านค้าสวัสดิการ จอดใกล้ๆห้องน้ำอะไรได้
น่าจะข้างหน้าเลยค่ะลุงเด่น
โอ้มีเขื่อนนี่ ที่นี่นะที่เที่ยวเยอะครับ
อ๋อ นี่มีน้ำมาลุงเด่น
น้ำสวยเลยนะ แต่เขาบอกจุดแก๊สได้จุดนั้นแต่ว่าอย่าจุด
เตา
เตาถ่านนี่ ห้องน้ำตรงนี้ ร้านค้าสวัสดิการ
เนี่ยค่ะนี่ร้านค้าสวัสดิการอยู่ตรงหน้า
อ๋อนั่นนะ
อ๋อแล้วเราก็จอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะลุงเด่นแถวๆนี้แหละ
มีห้องน้ำ แสงกำลังสวยครับพี่น้องนี่จุดจอดแคมปิ้งเรา
สุดยอดเลยลุงเด่น
ฮะ
สุดยอดเลย
โอ้
นี่คืนนี้น้ำคงไม่ไหลแรงกว่านี้นะเอารถตู้เราไปด้วยนะ นี่มาดูหน่อย
ฝนมันตกด้วยนะ
คืนนี้เราจะนั่งกินเนื้อกระทะ ทำเมนูอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะรอตามดูในช่องลุงเด่นมีเนื้อเขาบอกว่าจุดเตาแก๊สได้แต่อย่าจุดเตาถ่านก็ไม่มีปัญหาเรามีโต๊ะอะไรให้นั่งตรงนี้สบายเลยแล้วก็ น้ำไหล ถ้าหน้าร้อนนี่เมื่อคืนนี่มันเป็นพายุมาพี่น้อง ดู
เมื่อกี้ฝนตกแรงด้วยลุง
ดู โอ้แต่ว่า ก็กินตรงนี้เลยนี่ จัดเมนูตรงนี้รถเราจอดนี่คืนนี้เรานอนกันที่นี่ โอ้โหสบายหรือว่าถ้าฝนตกอีกนะเดี๋ยวเรากางออนิ่งถ้าไม่ตกเราก็จะนั่งกินแบบนี้บรรยากาศดีกว่าเอากับข้าวกับปลามาทำตรงนี้ นอนที่นี่เลยค่าบริการคนละ40 บาทถ้าไม่กางเต็นท์ก็เยี่ยม ห้องน้ำห้องท่าสะดวกมาก
น้ำเยอะมากเลย
ห้องน้ำเยอะใช่หมดเลยตรงนี้ก็ใช่
จุดปู
ข้างหลังนี้ก็ใช่
หวาน
ได้อาบน้ำอาบท่ากันสบายๆเลยนะครับโอ้ เป็นยังไง
สุดยอด
ตามไปดูในช่องหลักแล้วกันนะครับเราจะทำกับข้าวกับปลาเราจะกินกันที่ไหนพี่น้อง
อุ้ยเสียงนก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนต่อหรือว่ายังไงเราเก็บบรรยากาศให้ดูตอนกลางคืนด้วยว่าเราอยู่กันแบบไหนเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปช่องหลักกันแล้วครับแล้วก็เราจะไป เคลียร์พื้นที่รถเราให้มันดูดีๆนะครับ เหมาะ อุทยานเขาหลักพี่น้องเขาสกพี่น้องมีโอกาสเรามาเที่ยวดูเลย มีรถร้านอาหารด้วยจัดเต็มกันเลยครับพี่น้อง ตามไปดูช่องหลักนะครับ Morning
ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ เออ เราจะมาล้างอันนี้ให้กับ จอดรถซะหน่อย
ร่องรอยความเสียหายเมื่อคืนครับกระทะทองเหลืองเรา
จ้ะตรงนี้ที่ล้าง
ที่ไหน ตรงไหนอ่ะ นู่นเลยเหรอ ห้องน้ำห้องสุขาห้องน้ำเยอะมากอุทยานนี่ครับอุทยานเขาสกเนาะห้องน้ำเยอะดี ห้องอาบน้ำ
มีเต็นท์คนนอนเฝ้าด้วย
โอ้ ที่นี่สัตว์ป่าเยอะครับเมื่อคืนนี้มีการมาส่องสัตว์กันแล้วก็ตอนเช้านี่ชะนีอะไรร้องเต็มอยู่
ก็มีเยอะมากเลยที่นี่
เห็นตัวมันเหรอ
เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเหรอ
มันเป็นสวนสัตว์หรือเปล่าข้างหลังเนี่ย
ไม่ดู
มีที่ล้างถ้วยล้างช้อนล้างชามครับสบายดี โอ้ อากาศดีครับตอนเช้าๆนี้ที่นี่น่ามาพักจริงนะถ้าได้มารอบหน้า ก็ยังติดใจอยู่นะที่นี่ครับห้องน้ำห้องท่าอะไรก็สะดวกดี แต่ไม่มี Wi-Fi นะครับที่นี่ พกมาจากเชียงรายเนี่ยหนักไม่หนักเนี่ยเอามาติดรถมาเนี่ย
หนักจริงไอ้นี่หนักจริงเนี่ยทองเหลืองตัวเนี้ย
ทองเป็นทองเหลืองใช้ดี เดือดแล้วขนาดแก๊สหมดยังกินได้อีกเป็น10 นาทีอ่ะ
แต่มันก็ร้อนนานเนาะ
ร้อนนานกระทะทองเหลือง เดี๋ยวผู้จัดการล้าง กระทะแป๊บหนึ่งครับก็บรรยากาศตอนเช้าๆแล้วก็คงจะเดินทางกันต่อเลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวอะไรดี
สำหรับ มันก็เที่ยวขึ้นไปเรื่อยๆครับอีกประมาณ 4-5 วันก็จะถึงเชียงรายแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่จังหวัด เขตสุราษฎร์มั้งน่าจะเป็นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับตัวนี้ เพิ่งออกจากพังงามา ไปสะอาดแจ๋ว เดี๋ยวก็เก็บข้าวเก็บของเราจะเดินทางกันต่อนะครับพี่น้องก็เมื่อคืนมานอนนี่สบายดีมากนะถ้าอยากเห็นคลิปก็ไปดูในช่องหลักนะครับก็ทำเนื้อทำอะไรกินเมื่อคืนหม้อกระทะตรงนี้บินนะครับเมื่อคืนนี้นั่งกินอยู่ ปงกระเด้ง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเมื่อคืนกระทะใบนี้มันเป็นอะไรนะเมื่อคืน ไปดูหลักฐานได้ว่าใครเป็นคนทำ
นั่นแหละ
โอ้ยิ่งนานวันยิ่งแน่นขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องรถตู้เรา รถตู้นอนออนทัวร์ครับยิ่งอยู่นานยิ่งแน่น เธอวางอย่างนั้นเธอเวลาเธอเปิดไม่ตกอ่ะ ค่อยๆเปิดแล้วนะ น้ำที่อยู่หลังรถนี่ก็คือรถเราเพิ่มความหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับ
พี่เคก็ ให้อะไรมาเยอะ
พี่เคนก็ให้อันนั้นมาอีกก็เลยของก็เลยเยอะกว่าเดิม
เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งเขามาเก็บขยะพอดี
อ่ะขึ้นเอาเลย ใช้ฝีมือเอา กลางค่ำกลางคืนเราต้องเอาไปเก็บไว้ข้างบนครับกลัว อะไรมาคุยเขี่ย ถังจริงที่ไหนได้ถังขยะอยู่หน้าเรานี่เอง
ไม่รู้ค่ะ
โอเค เก็บข้าวเก็บของกันเสร็จเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับพี่น้องคืนนี้ ไม่รู้จะวิ่งไปถึงไหนถึงชุมพรหรือเปล่าไม่รู้ถึงเพชรบุรีไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับก็มีโอกาสเรามาพักกันได้นะครับอุทยานแห่งชาติเขาสกครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับที่นี่ น่ามาเที่ยวนะมี
สัตว์เยอะเลยเนาะเนาะ
กลางคืนเขามีเจ้าหน้าที่พาไปส่องสัตว์ครับ ไปเป็นสี่เป็นหกเจ็ดคนเอาไปฉายคนละกระบอกแล้วไปส่องเนี่ยเข้าตรงนี้แหละ เส้นทางธรรมชาติน้ำตกบางหัวแรดน้ำตกโตนกลอยนะครับ เนี่ย
เดี๋ยวมีโอกาสมาอยากไปอยู่
ประมาณอย่างนี้เห็นไหม
เนี่ย เขาไปอย่างนี้เหรอเมื่อคืน
กุ๊บกุ๊บ
ไปเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยคนแรกนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นำทางนี้ครับ
เราหลบไป
ฝรั่งถึงว่าเยอะฝรั่งมาดูธรรมชาติครับ เดินดูธรรมชาติไป แล้วครับเราก็จะเดินทางกันต่อเลยที่นี่เหนื่อยไหม หน้าอุทยานคนเยอะดีมี นักท่องเที่ยวเยอะครับคนที่ชอบบางทีเขาก็ไม่ชอบทะเลเขาอยากจะมาเดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ยก็มาเดินที่นี่เพราะป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ครับก็คนไทยก็มาเที่ยวได้นะครับก็ไม่ได้แพง
อากาศดีลุงเด่นเห็นไหมนะหมอกเหมือนอยู่เชียงรายเลย
ยังมีทะเลหมอกอยู่เลยนะเห็นไหม เป็นระหว่าง ทางการเดินทางของเราครับ ซื้อผงเสื้อผ้า
มีร้านอาหารตอนกลางคืนแบบเหมือนกับเมืองนึงเลยอะ
เหมือนบาร์ฝรั่งเลยแหละเนี่ยเป็นบาร์เล็กๆฝรั่งอะไรก็ชอบทุเรียนก็มี ต้นทุเรียนมันเริ่มเลย อ่ะก็จะเดินทางกันต่อยาวๆแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะผู้จัดการ
จ้า
กับค่ำคืนนี้จะไปไหนกันต่อรอติดตามนะครับเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเราก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้เห็นขั้นเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรถตู้นอน on tour กับครัว Family
ก็
<laughs> ครัวลุงเด่น Family
ค่ะใครได้มาเที่ยวแถวๆนี้ก็ลองแวะเข้ามาอุดหนุน
น้ำนี่ก็ใสแล้วเมื่อวาน
อ้าวเมื่อวานน้ำแดงค่ะ
แดงแจ๋เลยวันนี้ก็ใสแล้วครับ
เมื่อคืนน้ำอาจจะตกหนัก
แสดงว่าน้ำออกมาจากภูเขามันเลยใสเนาะ เมื่อวานน้ำป่าไหลหลากนะเมื่อวานเนี่ย
ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวลุงเด่น
ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน
Family ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับไปเดินทางกัน มุ่งหน้าสู่ ทางเหนือไม่รู้ไปจังหวัดอะไรต่อไปเรื่อยๆไปตาม GPS ครับแต่ว่าวิวสวยดีไปนะครับสวัสดีครับ